โจทย์ของเราก็คือ Simulator เอาละ Simulator จะมีอะไรปั่นๆกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เราจะพิมพ์ไปในช่องค้นหาว่า Simulator และค้นหาเลยครับเฮ้ย ตอนนี้ที่แบบเด็ดๆ ดวงๆ เลยนะครับ ก็คือ Supermarket Simulator ฟิลเชี่ยเมื่อเลโก้ต้องมาขายของอะนะ Flight Simulator สองพันเลยเหรอเฮ้ย เปิดสนามบิน โอ้ย ร้านอาหารไอ้น้อง ร้านอาหารนี่เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ผมชอบแนวร้านอาหารมาก แต่ว่าอันเนี้ยภาพมันดูปั่น มินเพื่อนหนึ่งคนอยากได้เกมนี้นี่มันใครวะ ไอหมาชื่อว่าตัวนี้ แม่งโคตรเท่ Supermarket Simulator วิ่งเพื่อซูเปอร์มาร์เก็ตของคุณ มีการเติมสต็อกนะครับ เซ็ตราคาของจ่ายเงิน จ้าง staff ได้ด้วย ก็คือจ้างผู้ช่วยได้ อ่า วางแผนและออกแบบร้านของคุณเฮ้ย มันมี online order ด้วยนะฟิล Delivery ก็มี Shoplifter Security รปภอย่างนั้นเหรอ เกมนี้มันจะมีมันต้องมีอะไรน่าสนใจแล้วทั้งนั้นอะไม่น่าสนใจมาก แล้วก็ local market upcoming เฮ้ยเราสร้างตลาดได้ แต่กำลังจะอัปเดตมาครับคุณผู้ชม โอ้พระเจ้า หยิบใส่รถเข็นเลยน้อง ดูรถเข็นของฉัน มารุชอบคิดถึง Robux คิดถึงมารุนะครับ บอกมาจาก winrocker ด้วยนะ เออตายจริงเอาแล้วครับผม เข้ามาในเกมกันละเฮ้ย แนวกูเลยอย่างเงี้ย setting สักครู่โอ้ย เอฟ โอ วี ร้อยยี่สิบเดี๋ยวน้อง กูถนัด ร้อยยี่สิบ เมาส์ sensitive เดี๋ยวอันนี้เราต้องรอเล่นก่อนนะครับกราฟิกโอ้ high สุดละโอเค save แล้วเรื่องเสียงอะน้อง อ้าว เฮ้ย ไม่มีไม่มีให้ปรับเสียง อะไรวะเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supermarket Simulator คุณจะเริ่มต้นจากเล็กก่อนจากร้านเล็กแล้วค่อยๆเติบโตขึ้น ถ้าร้านหนึ่งแล้วร้านคุณมันก็จะเจ๋งขึ้น สตาร์ทโดยการซื้อของที่ดีแล้วก็ขาย โอเค Have fun โอ้ยเมาส์โอเคเลยสุดยอดครับ Tutorial order good using your computer โอเค ผมจะต้องใช้คอมก่อนเลย คอมพิวเตอร์กูอยู่ไหน อ๋อ นี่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 กดคลิกซ้ายนะครับ กดคลิก อ่า ไม่ใช่นะครับ คลิกซ้าย กดคลิกซ้ายครั้งเดียว กดคลิกซ้ายครั้งเพื่อยกขึ้น เค market ครับอ๋อเราจะต้องซื้อของมาขายนะครับ ของที่น่าสนใจ ชิไม่มีตังค์เลย หรือว่ากูต้องไปกู้ก่อน เนี่ย กูไม่มีตังค์สักบาทเลย กูเข้าแบงค์เลย เฮ้ย ดอกเบี้ยเต็มจำนวนไปเลย ถือเป็นการเริ่มต้นครับ ผมขอ เอ้ย แต่เร็วไปมันก็ไม่ดีไง นานมันดอกเบี้ยเยอะ แต่ว่ามันจ่ายได้ถูกลงนะครับ นี่เลยเห็นไหมดอกเบี้ยไม่เยอะ เอาเท่านี้พอ สิบห้าวันพอ มาเลยครับ ออกจากแบงค์แล้วก็ซื้อของดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอสำรวจร้านก่อนนะครับ ว่าเรามีอะไรบ้าง เรามี shelf แล้วนะครับ ห้องนี้คืออะไร ล็อกอยู่นะครับ เอ้าเฮียห้องกูซะเปล่า ล็อกทำไม นี่ครับ อันน้อยๆก่อนนะครับ อันจ้อยๆก่อนนะครับ นี่เลย นี่เลย เออเออเออ max แล้วนะครับผม สามร้อยสิบสาม โอเค ผมจะซื้อนี่ไปก่อนนะครับสำหรับวัตถุดิบตู้แช่เหรอ เราไม่มีตู้แช่เอาเหี้ยนี่ครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นช่องฟิตนะครับ เดี๋ยวเราค่อยซื้อก็ได้นะครับแต่อันนี้เราเอามาก่อนสำหรับตู้แช่เราซื้อไปแล้ว เรามีอยู่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับเฟอร์นิเจอร์ product โอเค product เรายังไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ มีเท่านี้มีเท่านี้เราของมาส่งเอ้ย ของมาส่งแล้ว อันนี้คือเอามาใส่ shelf ได้เลยไหมหรือว่าต้องเอาไปไว้ไหน โอ้นี่ไงใส่ shelf โอเค ผมสามารถแต่ง shelf ได้ด้วยนะครับ ผมเคลี้ยงกล่องกระดาษนั้นทิ้งไปเลย อันนี้นมนะครับเอ้ยนี่คืออะไรไม่รู้ อ๋อคืออะไรวะ ไม่รู้ว่าแป้งมั้ง เอาไปเลย เอาไปเลยข้างบ้าน ยินดีต้อนรับครับ อันนี้คือซูซูนะครับ ไม่ใช่ซาซ่านะครับ แต่เป็นซูซูอะไรวะซูซู โอเค ผมพร้อมเปิดร้านแล้ว ผมต้องกดเปิดร้านไหม ตอนนี้มัน close อยู่นี่ไงใช่ไหมคลิกซ้ายเพื่อ open เอ้ย ยินดีต้อนรับครับ Supermarket The Ice ไอ้ดิแม่ง เราต้องตั้งชื่อร้านชื่อว่า เอ้ยรถแดงรถแดงเว้ย ตรงนั้นรถแดงเว้ยฟิลลุงแดง ลุงแดงขายน้ำอ่าลุงแดงขายน้ำอ่าน้อง ลุงแดงขายน้ำแต่น้ำยังไม่เย็น ไม่มีน้ำอ่ะ มันมีราคาอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย มันคลิกได้นี่หว่า Market Price คือ สามจุดเจ็ดอ่าไอ้เจอกูสี่อ่า เจอกูสี่อันนี้ราคาเท่าไหร่คือ สี่จุดแปดอ่า เจอกู ห้าจุดห้าไอ้น้องเอ้ย ลูกค้า มันมาจีบตอนราคาถูกเอ้ย มึงอย่างนี้ได้ไงวะ โอเค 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 เติร์ดเติร์ดอ่า รับเงิน ทอนยังไงอ่ะ ต้องทอนสิบเจ็ดเหรอสิบสิบเจ็ดต้องไงอ่ะกด spacebar อันนี้คือหนึ่งสองราคาสองดอลลาร์รูดบัตรไอ้น้องหนึ่งจุดเก้าแปดเอ้ย ปั๊บปั๊บอ่าฮะ อันนี้เป็นราคาเท่าไหร่บัตรครับผมบัตรโอ้โหหนึ่งจุดเก้าแปดใช่ป่ะโอ้ยหนึ่งสองครับคุณลูกค้า เอาดิบัตรเครดิตที่ผมชอบเลยสามจุดศูนย์ศูนย์อย่าให้ใครอย่าให้รู้นะใครใช้คนเงินสดไหนกูต่อยแน่โอเค มาครับ <laughs> บัตรเลย สองจุดเก้าเก้า นะครับผมยินดีครับผมยินดีนำเสนอเอ้ยซื้อเยอะซะด้วยเอ้ยอย่างนี้เนี่ยครับผมชอบ สิบแปดจุดสี่ศูนย์ นะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากๆเอ้ยบัตรเอ้ยมันไม่มีไฟยังไงวะ Turn on the light switch on the wall โอเคสวิตช์อยู่ที่กำแพงนี่ไง เปิดไฟ โอ้ยร้านสว่างแล้วอาหารอยู่ข้างหน้ามันจะเสียป่าวะฟิลอยู่ในกล่องเนี้ยเฮ้ยขนมปังกลัวมาทำไมเยอะนักวะมันต้องแบบไว้ใน storage อะฟิล ไว้ตรงนี้ไง storage กูอะนี่ไงครับคุณผู้ชม storage ผม อยู่เป็นที่เป็นทาง อ่า เราต้องเอ่อเติมสต็อกนะครับเติมเติมสต็อกเปิดร้านนะครับผมเปิดร้าน เปิดร้านนะครับผมเปิดร้าน แบงค์นะครับเราต้องเข้าไปดูแบงค์ไหม อ่าเราต้องจ่ายอะไรหรือเปล่านี่เลยเจอ่าต้องจ่ายนะครับรายวันนะครับต้องจ่ายนะครับเป็นหนี้รายวันนะครับน้องเอาละมาได้แล้ว shelf ที่หนูอยากได้ อ่า โกโก้ครัน โกโก้ครันขนมปังอีกแล้วร้านขายขนมปังหรือเปล่าไม่รู้ หายไป สวัสดีครับคุณผู้หญิงชื่ออะไรอย่ามายุ่งกับกูกูจะมาซื้อข้าวคุณผู้หญิงครับขนมปังหน่อยไหมครับอ้าวกูจะขนมปังอย่ามารู้ดีโอ้ยคุณผู้หญิงคุณแม่ง ก้าวร้าวใช่ซื้อ product license using computer โอเคผมจะต้องไหนดูดิซื้อ license อะไรวะ manage นะครับนี่เลย purchase ไปแล้วนี่คืออะไร license product นะครับเท่ากับว่าเราจะมีของซื้อมากขึ้นนี่ไง เฮ้ยแฟด เฮ้ยถือถุงเหมือนกันเลย เฮ้ยถือซื้อของอย่างเดียวกันด้วยเอาละห้าสิบเซนไป สุดยอดสุดยอดโอ้ซื้อของน้อยชิบหาย ยายสั่งของเยอะๆหน่อยได้ไหมอ่ะโอ้ยังไม่ได้จ่ายธนาคารหรือเปล่าวันนี้ นี่เลยจ่ายธนาคารนะครับเราจะต้องเป็นหนี้ต้องใช้นะครับเป็นหนี้ต้องใช้โอเคมาครับผมต้องทอนสองดอลนะครับผมหนึ่ง สอง enjoy ไปครับผมต่อเลยครับผมมาครับผมทอนหนึ่งดอล enjoy เฮ้ยไม่ dark coffee แพงไปเหรอ โอ้ยราคามันลงเหรอราคามันลง ก็ช่างมึงดิ ไม่อะลูกค้าคนก่อนๆกูซื้อได้แต่ว่าถ้าขายได้เยอะมันก็ มันก็จะออกเร็วนะครับผมไม่เน้นออกเร็วได้ไหมอะอะไรที่ออกให้อยากให้ออกเร็วผมจะเน้นถูกแล้วกันเนี่ยถูกสุดๆอะไม่ซื้อวะคนนี้ต้องการอะไรไหมคุณต้องการอะไรแบบเป็นพิเศษไหมคุณบอกผมด้วยนะว่ายี่สิบหกดอลลาร์เลยเหรอ โอ้ยไม่ได้อยากได้นะครับมาซื้อกาแฟมาซื้อกาแฟ มาซื้อข้าวนะครับทอนหนึ่งเหรียญนะครับ enjoy ไม่มีพาสต้าได้เลยพาสต้า พาสต้าราคาขึ้นซื้อหนึ่ง shelf point เอ้ย หนึ่ง shelf น้อยไปวะลองดูลองดูลองลองดูตลาดครับลองดูตลาด ลองดูตลาดไม่รู้เยอะหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมเป้าหมายของเรานะครับคือจบ quest นี้กับอีก quest หนึ่งแล้วเราก็จะพอแล้วนะครับซึ่งถ้าอยากให้มี part สองกดไลค์ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะกดติดตามตั้งแต่ตอนนี้ด้วยลูกค้าวิ่งผ่านหน้ากู <laughs> อันนั้นใกล้จะหมดแล้วนะครับแต่ว่าคนก็ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ เอาแม่งก้มลงมาหยิบแล้วพวกกูบอกว่าไม่ต้องการเยอะคนใส่สูทมากินแสดงว่าต้องการกินกาแฟกินกินขนมปังเอ้ยกินพาสต้ากันเฉยเลยขนมปังอะพี่กินขนมปังกันด้วย สู้ๆโอเคบัตรเครดิตสู้ๆสิบเหรียญนะครับขอบคุณมากครับปิดร้านนะครับปิดร้าน enjoy นะครับขอบคุณมากเลยที่มาอุดหนุนกันนะครับโอ้ยลูกค้าวิ่งกลับเลย มาครับเราจะต้องการร้านที่ใหญ่ขึ้น อ่า ซื้อไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับร้านใหญ่ขึ้นไหม เอ้ยร้านใหญ่ขึ้นฟิลร้านใหญ่ขึ้น นี่เลยตู้เย็นเราอยู่ตรงนี้ได้เลยไหมครับอ่า อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับตู้เย็น แล้วก็จะไว้ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ผมจะรอตู้เย็นอันใหม่นะครับโอเคจบวัน มีราคาลดราคานะครับสำหรับเช้าวันใหม่วันนี้ช้อปปิ้งกันก่อนนะครับสำหรับของที่ลดราคาเราจะต้องซื้อจำจำไว้น้ำเปล่าโอ้วันนี้ลดราคานะครับแต่ยังเหลือเยอะเลย นี่นะครับอันนี้หนึ่งอัน นี่นะครับ tea bag นะครับเอามาหนึ่งอัน โอเคประมาณนี้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับออเดอร์โอ้ร้อยเหรียญเลยเหรอ ไม่มีตังค์นะครับยังไม่มีตังค์ต้องจ่ายแบงก์ก่อนนะครับนี่จ่ายแบงก์แล้วก็จ่ายค่าเช่าวันนี้นะครับ จ่ายค่าเช่าวันนี้โอเค เริ่มต้นครับวันใหม่มาเปิดร้านครับเข้ามาเลยน้อง น้ำเปล่า สองจุดเก้า โอเค น้ำเปล่าไม่ควรแพงนะครับนมนี่ผมจะขาย สองจุดเจ็ด อ่า สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ด เฮ้ยมาไปหยิบอันนั้นก่อนเลยว่าเอ้ยอันนั้นหมดแล้วมันเอานมด้วยโอเค มาครับผมคุณลูกค้าโอ้ยซื้อของแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย สุดยอดเลยทอนหกสิบเซนนะครับ Enjoy ต้องการชีสเดี๋ยวจัดให้ครับวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมครับใครชอบใครถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับถ้าอยากให้มี Supermarket Simulator แบบนี้อีกนะครับผมกดไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็แชร์ออกไปด้วยผมอยากทำคลิปแบบนี้เยอะๆนะครับผมคิดว่ามันน่าจะสนุกดีแล้วก็เกมนี้มันก็ตรงท้ายผมด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนรักทุกคนมากๆ see you นะครับเจอกันบ๊ายบายครับ ตูม